อันนี้ยี่สิบห้าบาทขายดีมาก
อืม
ขายดีอันนี้เจ้านี้ขายดี
อันนี้อร่อยอร่อยเห็นมีคนมารีวิวในคอมเมนต์ด้วยว่าอร่อย
บ้า บ้าบินมะพร้าวอ่อนเขาบอกอร่อยพ่อค้าใจดี
สวัสดีครับโน้ต
พ่อค้านิสัยดีเขาบอก
อยู่ร้านพี่ยามต้องอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ใช่
เรื่องความสะอาดต้องยกให้ร้านนี้
ใช่ร้านนี้สะอาดมากร้านนี้สะอาดมาก แพ็กเกจดีแพ็กเกจดีนี่
โอ้ อันนี้น่ากินเนาะพอเปลี่ยนไม่เก็ตอ่ะ
อืมใช่แพ็กเกจดีนะ
อืม
บ้านนี้เขาพัฒนาไปเรื่อยๆ
อันนี้กล่องราคาเท่ากันปะครับ
เข้าสี่สิบอันนี้สามห้า
อันนี้สิอ๋อ
เพิ่มก้าเพิ่มไก่ไหมไก่สองชิ้นเห็นปะ
พี่พี่พี่ลองไอ้ตัวตัวถ้วยที่มันเป็นสีดำอ่ะมันต้นทุนเท่ากันปะ
เนี่ยลมมันเข้านะถ้าเขาไม่ไปปิดข้างหลังอ่ะอย่าปิดข้างหลัง
ถ้า ลองใส่สีดำดูมันจะดูแบบราคาแพงขึ้น
ไป
อืม
จ้าจ้า
เตือนเหรอ
เดี๋ยวปลิวเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวติดเหลืองติดแดง
อ๋อเหรอจริงปะเนี่ย
พี่เอกผ่านมาแล้ว ไม่ได้ติดเหลืองนะติดแดงเลยนะ
โอ้โห
โอ้ยปลาทูโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่
อย่างใหญ่อ่ะ
นี่ดูดิดิ พ่อแม่ปลาทู
อืม
ดูดิ
ใหญ่มากอ่ะ ทำยังไงไปเก็บยังไงให้มันโตทันอ่ะ ขายดีขนาดนี้
คัดคัดแต่พ่อแต่แม่มันมา
<laughs>
มีแต่คนบอกพี่ยายายพี่ยาทำแบบสร้างอาชีพไปดีแล้วครับ
ใช่สร้างอาชีพมาดีแล้ว
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือคน รออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
ไง
คือโรงงานเราต้องมีอย.หมดแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ขนมทุกอย่างต้องมีอย.
ขนมที่เข้ามาในโกดังต้องเป็นออย
ใช่ต้องมีอย.หรือไม่ก็โอท็อป
โอทอปเท่านั้น
เพราะว่าตากับยายไปขอโอท็อปอยู่ตอนเนี้ย
อืม
รออีกประมาณเจ็ดวัน
อ๋อ
คนอื่นเขามีกันหมดแล้วไงเนี่ยเนี้ยแดงเนี่ยผ่าไหมผ่าดิ
คือตอนนี้ของ
อืม
ผ่าเลยผ่าเลยลูกนี้แดง ขายเป็นซีกก็ได้ เออ
ชิมเป็นชิ้นได้
แดงแดงแดงเชื่อพี่ยาดิโอ้ย โอ้ยแดง
แพงเกิน
โอ้ย
โอ้ โห ไปดูมีดดิ
ไหน ทำยังไงนะ
กรีดลงกรีดกรีดลงแล้วก็
โอ้ยมีมีดเดียวเนี่ย
เลยค่ะเออด้าน
อ่าสุดแล้วก็ดึง
เออดีอ่ะ
เป็นชิ้น
ดึงขึ้นพี่
เอ้ยดีอ่ะ
ดึงขึ้นเลยครับ
ดึงขึ้นเลยครับ
มันขึ้นเลยครับพี่ยา
ใช่เหรอวะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมดีจังเลยอ่ะมีดอ่ะ
ดึงพี่ยาดึง
ดึงเลยครับ
มือนะพี่ยาระวังมือ
เออ
ไม่ขึ้นน่ะ
ขอให้เอานะเอานั้นดึงพี่ยา
มันไม่ขึ้น
ดึงนี่ไปดึงดึงให้พี่ยา
หนีบ
เออนี่แหละงัดงัดงัดเลย
นี่นี่พี่
ชิ้นแล้วอ่ะพี่ยา
เอาขึ้นเลยเออโอ
ดึงเลยดึงเลย
อ
เค
โอ้
่า นี่เทคนิคใหม่ของมีดนะ
อืม
อืม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเลยค่ะ
โคตรอร่อย มันอร่อยมาก
แยกสองนี่ต้องแช่เย็นๆนะ
มันหวานกรอบพี่เอก
แช่เย็นนี่โห
ลองลองลอง
ขนมไข่ตายายกิน
อร่อย
โอ้ โหหวานอ่ะ เนื้อแน่นด้วยอ่ะ
กรอบ
ไม่ไม่ปีได้ไงกินทุกร้าน
อืม
อืม กรอบกรอบ
อืม อืม
อืม
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้ยถ้าแช่เย็นนี่
เม็ดกาแฟตั้งพี่ญาคนลุมครับ เจ๊ปองเจ๊ปองเม็ดกาแฟตั้งพี่ญาคนลุมนะครับ
อืม
ตั้งที่เพจพี่ญาคนลุมเลยเพราะเป็นแบรนด์ของพี่ยาครับ
อืม
พี่เอกลองกินดูเด็กโคตรอร่อย งั้นพี่เอกหยิบกินเนี่ยโคตรอร่อย คือมันหวานกรอบอ่ะ
โอ้มาเป็นชิ้นเลย
มันอร่อยอ่ะ
มาเป็นชิ้นเลย
อืม กรอบ
ฉ่ำเนาะ
ทำมาก
กรอบด้วยนะ
ฉ่ำมากอ่ะ
กรอบ
ทำมาก
แล้วเนื้อมันไม่ซุยเลยนะ
อืมอร่อย
ทั้งหมดนะ
อร่อยว่ะ
โอ้ลูกละยี่สิบเหรอเนี่ยพี่ อันนี้แม่
เอาใครจะชิมอีกมา
น้ำปลาหวานเข้ายังครับ
เข้าแล้วมีแล้ว
เข้าแล้วครับ
อืม
อร่อยไหมเจ้าเดียว
ดีใจได้
<laughs> มันมีเจ้าเดียวเพราะเราไม่รับเจ้าอื่นแล้ว
กลัวจะมาไม่ทันจะตาย
ถูกสุดก็อยู่นี่แพงสุดก็อยู่นี่เพราะมีเจ้าเดียว
ตาม
มีเจ้าเดียว
ตาโทรมาไม่หัน
ตามมาจากไหนเนี่ย
บางกะปิ
โอ้
โอ้ย
แล้วสวนอยู่ไหนตา
ฮะ
สวนอยู่ไหนอ่ะ
ข้าวสวนเขานุ่นไปถามเขา
ตามมาซื้อไปขาย
อ๋อเอาละ
ตา ตามมาจากบางกะปิมาเหมากล้วย
อ๋อ
ซื้อ
ไป
ลูกค้าเขา
อ๋อ
อืม
เอาไปขายต่อเหรอตาหรือว่าไปทำ
ใช่เอาไปทำขนมมั่งขาย
อืม
อ
มั่ง
อื
ม
มโห
กำไรดีไงมาเอานี่
ตายังอุตส่าห์ตามมาอีกเนาะ
โอ้ยซื้อแกนานแล้วนะ
ฮะ ใช่แม่ค้า
ซื้อซื้อแกอยู่ฝั่งนู้นนะ
แม่ค้าดี
ไม่ใช่สวยด้วย
อ่า
ผัวเขาอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย
หัวหนุ่ยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนขับรถเหรอวะ คนขับรถไม่ใช่เหรอ ยังไม่มีผัวไม่ใช่เหรอ
เอ้าแสดง
คือคือว่าอะไรหรือเปล่า เรามาทิ่มร้านเนี่ยมันแตกแตกกันไปเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว เขาเรียกว่าอะไร
เอาแสดงแสดงว่าถ้าใครทำกล้วยทอดถ้วยทำกล้วยบดชีทำอะไรที่เป็นแบบเอาไปขายต่อนะมาเอาร้านนี้ได้เลย
ได้หมด อ่า
ถูกเนาะ
อืม
เผลอๆถูกกว่า
ไปไปเฮ้ยทำไมแม่ก็ไปอยู่ข้างหน้าไม่ร้อนเหรอ
ตลาดใหญ่ๆอีกอะ
แม่ไม่ไปอยู่ข้างหน้าที่ข้างหน้าก็มีเยอะแยะ นี่มา โอ้ยดูผักก็เหี่ยวหมดดีอยู่ตรงเนี้ยร้อน
โอ้
นี่ดูดูดูร้านสุดท้าย
โอ้ยดูร้านสุดท้ายโอ้ย ทำไมมันขายดีจังวะ
ไปอยู่ใกล้ป่ากล้วยก็ยังทำอะไรไม่ได้อะ
แล้วไม่ร้อนเหรอน่ะ โอ้โหตาย เดี๋ยวพี่ยาทำโดมให้แล้ว
เสียดายหน้าจังเลยเนาะ
ตายตาย อืมเสียดายหน้าตาว่ะ
เสียดายเสียดายหน้าเนาะหน้าสวยๆอ่ะ
นี่นี่ฮะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นน่ะแต่ว่าร้านเนี้ยอยู่สุดท้ายมันร้อนนะให้อยู่ข้างหน้าดิ เนี่ยเนี่ยพวกอันเนี้ยอยู่ข้างหน้าได้นะสี่ห้าร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามนี่นี่เดี๋ยวพวกเนี้ยนะหนึ่งสองร้านเนี้ยสาม สี่ห้าหก หกร้านเนี้ยไปอยู่ข้างหน้าได้ข้างหน้าที่มันว่างอยู่ไงพวกเนี้ยนะ ไปอยู่ข้างหน้าได้นะพวกเนี้ยหกร้านอ่ะ เนี่ยร้านนี้ด้วยมันร้อนตรงเนี้ย หกร้านเนี้ยพวกเนี้ยไปอยู่ข้างหน้านะที่เต็นท์ที่ว่างอยู่เห็นปะ ไม่งั้นร้อนตายเลย
เห็นใจทุกคนจริงๆเลยอะ
ใช่ใช่ โอ้ยพี่ยาถ้ามาดูแลทุกอย่างพี่ยาก็เหนื่อยไงบางทีเขาตั้งกันแล้วพี่ยาก็ไม่ได้เห็นไง
อืมพอมาเห็นก็ทนไม่ได้ไง
เนี่ยเนี่ย หกร้านเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดตลาดเอง
อ๋อมีร่มให้คนคนมารอด้วยพี่ยาดีอ่ะร้านเนี้ย
อืมตายแล้วมาแล้วลง เขาบอกแล้วว่าของถูกและดีอยู่ที่ไหนคนก็ตามไป
เนี่ยเขามีร่มให้ลูกค้ายืนรอด้วยอ่ะ
พรุ่งนี้ลองไปอยู่ตรงนั้นหน่อยนะ นะนะ
<laughs> ปากกล้วยเหรอ
นะนั่นน่ะพรุ่งนี้ลองไปอยู่ตรงนั้นหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวพี่ยาจะพาลูกค้าตามไป
เชื่อไหมไปอยู่นู่นคนก็ตาม
ตาม เดี๋ยวเราจะสร้างโดมแล้วรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งไม่เกิน เออใจเย็น คนที่จะอยู่กับพี่ยาได้คือคนอะไรไหม คนทนคนอดทนน่ะ
คนดี
คนอึด อ่ะอันนี้เป็นการลองใจเฉยๆเท่าแก่กี้
ใช่ ใช่
รู้เปล่าพี่ยาเนี่ยรู้เปล่าพี่ยาทำอย่างเงี้ยรู้เปล่าพี่ยาลองดูว่าแม่ค้าคนไหนมีความอดทน ถ้าคุณผ่านไปได้แสดงว่าต่อไปเนี่ยชีวิตคุณน่ะผ่านได้ทุกอย่าง
แต่ก็ไม่หายไปเลยนะ
ไม่ไป <laughs> ไม่ไปไม่หายเลย
มีอยู่นิดเดียว อืมไม่หาย
อืมเนี่ยร้านผักเนี่ยไปอยู่ตรงนู้นไปโน้น
อืม
พรุ่งนี้ไปอยู่นู่นเลยนะ ตอนเย็นถ้าไม่หมดบอก เดี๋ยวเราเหมาหมด เราทุนเราที่มีอยู่หมื่นกว่าบาทเหมาเขา
อืม อ๋อโอเค
แล้วเราไปทำไหมรู้ไหมไปตำส้มตำแจกพวกนี้
อ่ะโอเคอ่ะ
เนี่ยมะละกอถั่ว
ได้ ต้องคัดดีๆนะต้องคัดแบบใหม่ๆเลยนะ
อ่า แต่ว่าขายไปก่อนถ้าวันนี้ถ้าเหลือเราเหมาหมด
อืม
เราไปทำซุปมะเขือก็ได้เท่าแก่กี้แจก
ซุปมะเขือ อ่า
แล้วก็ตำมะตำถั่ว
ทำถั่วหมูร้องไหม
อ่าตำถั่วหมูร้องแจกพรุ่งนี้ไง
อ่า โอเค
คือเราทุนสักพันห้าร้อยบาทให้ร้านนี้ไป
อืม
เหมาเขาเลย
ได้
แล้วเราไปตำแจก
ได้
เพราะทุนเรามันหนาแล้วตอนนี้
ใส่รถเข็นเข็นเข้าไปให้เลยนะพี่ยาบอกเขาใส่รถเข็นไปไปไหม
ใช่เหมือนวันนั้นไง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ใส่รถเข็นไป
ไม่แต่ถ้าวันนี้ขายหมดก็ขายหมดไปเช้ามาพรุ่งนี้เราค่อยซื้อใหม่
พรุ่งนี้เอามาด้วยกัน
วันนี้ถ้าไม่หมดก็เข็นไปเดี๋ยวเราไปไปเหมาให้
อืม
แต่ถ้าพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวเราค่อยไปเหมาใหม่ไง
ครับ
นะ อืม
ดีอ่ะ
ผู้ชมบอกว่าดูไปดูมาโรงงานพี่ยาเหมือนศูนย์ฝึกการเรียนรู้จริง
ใช่ ฝึกชีวิต
จริง
เรียนอาชีพ
ฝึกอะไรรู้ไหมฝึกความอดทนฝึกนิสัยใจคอว่าอดทนกับเพื่อนข้างร้านได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณผ่านโรงงานพี่ยาไปได้แสดงว่าคุณเป็นสุดยอดของมนุษย์
จริงครับ
เออ เท่าแก่กี้ก็เหมือนกันผ่านแล้วเริ่มจะเริ่มจะเป็นสุดยอดของมนุษย์แล้ว
เริ่มใกล้แล้ว
เริ่มเริ่มจะตีแล้ว
เริ่มเริ่มเดี๋ยวนี้ลูกน้องจะตบหัวเล่นแล้ว
ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลูกน้องเริ่มจะไม่นับถือแล้ว
หายเก่งเมื่อก่อนเก่งเก่ง
กุ้งอะไรห้าสิบครับกุ้งอะไรห้า
เดี๋ยวนี้ลูกน้องไม่เกรงแล้วนะ
ไม่เก่งแล้ว
เป็น
ก่อนเดินเก่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่เกรงแล้วลูกน้อง
ไม่เก่งอ่ะ
แม่น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ป
ครับ
อืมดูกุ้ง
าดกุ้งอย่างใหญ่อ่ะ
อันนี้ห้าสิบบาทครับกุ้งนึ่ง
โอ้โคตรถูกอ่ะ
กุ้งนึ่งห้าสิบ
ฮะ เนี่ยห้าสิบ
ร้านพี่ยาต้องถูกและดี
โอ้ยถูกอะพี่เอก
กุ้งนึ่งห้าสิบห้าสิบบาททะลักทะล้น
กุ้งนึ่งมาแล้ว
เอาอะไรลองด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ลองแล้วครับ
โอ้ดูดิ
โอ้ยกูไม่ลอง ไม่มีลองด้วยนะ
นี่แสดงว่าไปดู
โอ้ยโคตรถูกห้าสิบบาท
พี่ดาดูดิไม่มีลองนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เยอะ
ลองฟอยกระหล่ำดันก้น
อืม
ยา
อืม
แอบไปดูคลิปผมมาแน่เลย
ว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะแอบไปดูคลิปมาแน่เลยยอมรับไหมดีใช่ไหม
ดีแล้วดีแล้ว
ว่า
อะไรดีๆก็ต้อง
ใช่ไหม
เน่เน่พี่เอกพี่เอกรู้ไหมพี่เอกไปกดดันเขา
เอามาประยุกต์
เพราะว่าพี่ยาบอกว่าไงพี่เอกไปเอาเจ้านั้นมาดิ
นี่ตัวโตๆเลยครับ
พี่เอกไปเอาเจ้านั้นมาที่ขายห้าสิบบาท
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
รอดไป
อืม
โอ้ไม่ติด
เออ
อ่ารอดไป ไม่เป็นไรไม่ต้องโทรแล้วเขาปรับแล้ว